ยามเช้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ออกถนนใหญ่ค่ะ จะลมหน่อยๆ ท้องฟ้าสวย ตะวันสวย ยามเช้า สดชื่นค่ะ ได้เวลาไปทำงานค่ะทุกคน เวลาก็เร็วเร็ว แมงกะไซแมงกะไซ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะทำอะไรนะคะทุกคน ทำทางอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กุหลาบข้างทาง สวย เขาปลูกออกมา ปลูกในรั้ว แต่กิ่งมันยื่นออกมานะคะทุกคน เขาไม่ได้ตัดเนาะ <sighs> นี่ค่ะดอกไม้ในกระถาง นานๆปั่นเร็ว <laughs> วันนี้ปั่นในเมืองค่ะ ปั่นถนนใหญ่ นานแล้วไม่ได้ปั่น ไม่ได้ปั่นถนนใหญ่ วันนี้ไม่ไปทางทะเลนะคะ โอ้ยลูกพรุนดกมาก ลูกใหญ่ๆ เงียบไหมคะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone. Thank you so much. Let's go to work. เสียงนกเสียงอะไรร้องนะคะ ท้องฟ้าตะวันมันขึ้นทางนู้น พอปั่นเข้ามาทางนี้ไม่มีแสงตะวัน นี่ก็ทำเร็วนะคะเนี่ย เสียงนกเขาร้อง อ๋อ ดูกุหลาบทางโน้นค่ะ สวยมาก สีสวย สดชื่นยามเช้าค่ะ เป็นยังไงกันมั่งคะทุกคน สบายกันดีหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ทำงานไปค่ะ มีงานทำก็ทำ ตกงานก็อยู่บ้าน หาเก็บขวด <laughs> หาเก็บขวดขายได้วันละ ยี่สิบสามสิบโคนเนาะ โอ้ยมันคุ้มกันไหมนี่ จะหยุดทำงานก็ต้องคิดหนักค่ะทุกคน ถ้าทุนไม่มีสำรองก็โอ้ย ต้องทนทำค่ะ ค่าเช่าบ้านค่า กินค่าใช้จ่ายไม่รอเราเนาะค่ะ สิ้นปี สิ้นเดือนมาก็ เขาก็หักแล้วค่ะทุกคน ไม่ให้ขาดแม้แต่ ห้าสิบตังค์สลึงหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูเห็ดค่ะทุกคนเมื่อวานนี้จอดไม่ทัน ตอนนี้จะพยายามปั่นช้าๆนะคะ เออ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  เขาสร้าง บ้านใหม่เยอะมาก คนมีตังค์เนาะ เห็นเรือลง ทะเล ต้นซากุระค่ะทุกคน ตอนนี้มีแต่ใบแล้วค่ะ ดอกร่วงหมด พอปั่นมารอบในนี่ ไม่เห็นแสงตะวันค่ะทุกคน พอปั่นเส้นนอกเลยเห็น วันนี้ก็ทำงานไม่รู้จะเลิกกี่โมงค่ะทุกคน ก็ไม่พ้นสี่โมงเย็นอีกค่ะ บางวันก็อยากเลิกเร็วอากาศดี อยากแบบกลับบ้าน ไปทำอย่างอื่นมั่ง วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็ศุกร์แล้ว อาทิตย์หนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ เพราะบ้านตรงนี้รื้อแล้ว ดูดอกไม้บ้านนี้ค่ะ สวยมาก กุหลาบ ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ มันโรยแล้ว แล้วก็มาทะลุนี่เลยนะคะทุกคน แบล็คเบอร์รี่ตรงนี้เยอะมาก นี่มาทะลุตรงนี้ค่ะทุกคน ใกล้จะถึงเห็ดแล้ว พอไปถึงตรงโน้นเราก็ต้องค่อยๆปั่น <coughs> พี่ชนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เลิฟสอง <laughs> ขอบคุณค่ะ ทำงานค่ะพี่ชนะค่ะ นี่เข้าตรงนี้ละ ไปตรงนี้ต้องปั่นช้าๆ เห็นอยู่ตรงไหนแวบๆจำไม่ได้ว่าตรงไหน เมื่อวานนี้ปั่นเร็ว อ๋อนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว ดีหรือเปล่าเนาะเสียหรือเปล่า นี่ค่ะ โอ้เสีย ดู เสีย อุ้ย ตกใจหมดเลยตัวทาก เนี่ยค่ะ ตกใจหมดเลยมันเสียค่ะทุกคน ดอกใหญ่ โอ้ย ว่าอากาศดีน้ำมูกก็ไหลค่ะทุกคน มันเสียดอกใหญ่ เห็นไหม อย่างนี้ต้องยกนิ้วกลางให้นะคะเนี่ย เพราะว่าเราปั่นมายันนี่แล้ว เราปั่นมาจะถึงไอ้ <coughs> ทางข้ามแล้ว เขาต้องจอดให้เรานะ ไม่ใช่ว่าทุกทุกคนจะจอดให้เราต้องระวังตัวเองด้วยค่ะ มันต้องจอดน่ะ ธรรมดามันต้องจอด เพราะว่าเราเป็นรถจักรยาน ถ้าชนจักรยานนี่ยึดใบขับขี่นะคะ แล้วก็ งดไม่ให้ขับรถกี่ปีอะสามปี แล้วก็ไปสอบใบขับขี่ใหม่ สามถึงห้าปีเลยนะ เออ คุณเก่งพิน พินบุญโลกใช่ไหมคะ ที่ไหนกันครับ อยู่ที่ไหน อยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ตอนนี้เวลาตีห้าสิบหกนาทีปั่นจักรยานมาทำงานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ชนา วันนี้อากาศดีเนาะน้องนานค่ะ ไปทำงานนะคะ ไปทำงาน คนขับรถใหญ่ ไม่มีน้ำใจจริงค่ะ ธรรมดา ธรรมดาจักรยานนี่ไม่หยุดนะคะ เพราะว่าเป็นทางจักรยาน รถใหญ่จะต้องหยุด แต่เราก็ประมาทไม่ได้ค่ะ คนไม่มีน้ำใจก็เยอะ คนไม่ทำตามกฎน่ะ ส่วนมาก ส่วนมากคนขับรถบรรทุกที่เมืองนอกนี่เนาะ ก็จะเป็น เอ่อ คนประเทศอื่นค่ะ จะเป็นแขก เป็นโปแลนด์ เป็น เอ่อ มาจากประเทศอื่น เป็นนอร์เวย์ เพราะว่าค่าบาทเงินเขามันจะ มันจะถูก เออ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำนะคะ Jesper ผู้ชาย ผู้ชายรูป รูปท้วมนี่ เอ่อ ใจดี ใจดี พูดจาดี Godmorgen alle sammen.
จะประมาณนี้ค่ะ เจอหน้ากันทำงานก็เอ่อตอนเช้าก็ทักทาย สวัสดีกันก็ ทำงานใครทำงานมัน ทางนี้คนขับรถตู้ ขับรถน่ากลัวมากค่ะ โอ้ยน้องไม่ขึ้นนะคะพี่ชนาค่ะ รถตู้เมืองไทยน้องไม่ขึ้นนะ น้องกลัว กลัวมาก รถตู้รถบัสนี่ไม่ขึ้นเลย Hi Kitch.
Lad dog være med at ryge lortet, mand.
เขาทำงานเข้ากะกลางคืนนะคะทุกคน เที่ยงคืนตีหนึ่งคิดว่าเข้างานตีหนึ่ง เอ่อเป็นพวก slagter นะคะ slagter พวกหั่นเนื้อแล่เนื้อ ตรงนี้ทำไมนะ ขอบคุณนะคะพี่ชนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณคุณเก่งพิน บุญโลกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะพี่ชนาแล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ Thank you to everyone. Thank you so much. ไปแล้วค่ะพี่ชนาค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะเจอกันตอนบ่ายค่ะ